ที่พูดถึงเรื่องกดดูดอะ หรือการโฟกัส แล้วมันจะเกิดผลกับเราหรือไม่อย่างไรที่เล่าให้ฟังเคยเล่าให้ฟังนะว่า จริงๆแล้ว เราคิดพูดทำอะไรอะมันไปหาสิ่งนั้นนั่นแหละ คือจะบอกดูดมาก็ได้ หรือตัวเราถูกดูดไปก็ได้เห็นไหมมันมีสองอย่างขึ้นอยู่กับ อะไรที่มันมีศักยภาพมากกว่ากัน แล้วฉันก็พูดถึงเรื่องของการ คงการสั่นสะเทือนภาษาจักรวาลเรียกสั่นสะเทือน vibration อะไรเงี้ย แต่คลอสอบอกว่ามันคือความรู้สึก ภาษาต้นธรรมบอกว่ามันคือความรู้สึกซึ่ง อ้างอิงถึง TTM เนี่ยเขาจะบอกว่าความรู้สึกคือแก่นแกนของ ทุกสรรพสิ่ง มันแดกหมดอะ มันแดกหมดจริงๆมันคือตัวดูดมันคือ มันไม่มีอะไรพ้นตัวนี้จริงๆไอ้ตัวความรู้สึกที่เป็นแก่นแกนเนี่ยมันจะมี3 step คือความรู้สึกของบันทึกนึกคิดแล้วก็ความรู้สึกของความรู้สึก ทีนี้ตัวเราเองที่มันไม่สามารถที่จะคงอยู่ใน vibration นั้นได้ตลอดเวลาท่านบอกว่าไม่ใช่เรื่องผิดบาปมันเราคือมนุษย์ครับ ตื่นมาบางทีเราก็คิดเรื่องนู้นเรื่องนี้สเปะสปะ ปนกันไป และส่วนใหญ่เป็นเรื่องไม่ดีส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เรากังวลอยู่แหละเพราะเราก็มีความกลัวถูกปะ พอเรามีความกลัวไอ้ความกลัวนั่นแหละมันจึง ทำให้ vibration ของความที่เราอยากจะมีอยากได้อยากเป็นอะไรมันดับดับติดติดมีหายหายฟูฟูแฟบแฟบ คุณอยากสำเร็จคุณอยากรวยคุณอยากเป็นอะไรก็ได้ของคุณน่ะ แต่อยู่กับ vibration นี้ให้ได้ทั้งวันไหมตลอดเวลา เนี่ยตัววันนี้ก็มีต่ายมา confirm ความเข้าใจเห็นไหมว่า เวลาคุณได้อะไรแล้วคุณไปทำเองมันได้กับตัวคุณครับแล้วคุณกลับมาเล่าให้ต้นทำมั่นใจหน่อยว่าเอ้ยที่กูรู้มากูไม่ได้เพ้อเจ้อนะ แต่ละคนก็จะเข้าใจคำว่าจิตอะต่างกันตามบริบทของที่เรียนรู้มาอย่างเช่นถ้าเป็นศาสตร์ทางกลุ่มสาธุ ก็จะบอกจิตแบบนี้เป็นแบบนี้ต้องเดินฌานอะไรแบบนี้เนาะ หรือเป็นกลุ่มของบุคคลที่เขาชอบเข้าสมาธิก็จะเข้าใจจิตอีกแบบหนึ่ง นี่ของต้นธรรมแล้วคอสอจะบอกว่าถอยหลังมานิดนึงดีกว่าอย่าไปเรื่องจิต เพราะมันเดี๋ยวมันจะอะไรเข้ายากมันจะเข้าใจกันยากแหละ แต่ถ้าเรื่องใจหรือความรู้สึกอ่ะน่าจะ เป็นพื้นฐานที่ทุกคนน่ะมีแน่นอนถูกไหม ทุกคนมีใจ ทุกคนมีความรู้สึก พอถอยหลังจากคำว่าจิตมาใช้ใจจะดีกว่าไหมเนี่ยจึงบอกว่ามันจะเข้าใจง่ายมากเรื่องของการที่เรารู้สึก ถึงสิ่งใด สิ่งนั้นจะถูก ไวเบชั่น แล้วให้พลังงานหมายความว่ามันสื่อสารกันน่ะ ไม่รู้หรอกไอ้ความโชคดีหรือความมั่งคั่งร่ำรวยที่เขาว่ามันจะมายังไง แต่ที่แน่ๆเรารู้สึกถึงมันน่ะแล้วสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลา หมายความว่าเรากับสิ่งนี้เป็นคลื่นเดียวกันเป็นความรู้สึกเดียวกันเห็นไหมมันคือ being ทันที มันคือ being ทันทีเห็นไหม แต่ส่วนใหญ่เราไป being อะไรเราไปสั่นสะเทือนเรื่องของความ upset ต่างๆความโอ้ยกูต้องจ่ายหนี้ละ เงินหมุนมายังไงเนี่ยค่าบ้านค่าเช่าค่ารถเห็นไหม มันไปสั่นสะเทือน vibration ในช่วงคลื่นที่มันต่ำกว่า ความเป็นตัวเราที่ผ่านมาทั้งหมด เห็นไหมครับจึงบอกว่ามันติดติดดับดับอยู่ อยากถูกหวยคุณสั่นสะเทือนไปเลยว่าจะถูก และไม่หวั่นไหวแม้กระทั่งจะไม่ถูก ใช่ไหมเพราะบอกแล้วมันไม่ใช่ว่า the end of the world ครั้งสุดท้ายในบนโลกนี้เมื่อไหร่ตราบใดที่คุณมีชีวิตอยู่หวยก็ยังมีอยู่ หวยก็ยังกองสลากก็ยังไม่เจ๊งก็ยังเขายังมีอยู่ แม้จะไม่ถูกกี่ครั้งกี่ครั้งแต่ vibration เนี้ยไม่รู้แหละยังไงชาติเนี้ยรางวัลที่หนึ่งมันต้องมีของฉันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย แบบเนี้ย ทำได้ไหมล่ะถูกไหมแล้วไม่ได้การันตีนะเพราะมันไม่ใช่เกิดขึ้นกับหมอ แต่มันจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ครับถ้าสิ่งนี้เป็นเรื่อง จริงตามธรรมชาติ แล้วก็มีบางคนชอบเขาว่าสิ่งนี้คือการมโน คือการเพ้อเจ้อนะมโนต้องบอกว่าเฮ้ยถ้ามันไม่มโนก่อนอ่ะมันจะยังไงอ่ะถูกป่ะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าไอ้ตัวมโนหรือความรู้สึกนึกคิดอ่ะมันเป็น 60% ของชีวิตคุณนะครับ คุณตื่นนอนตอนแต่เช้ามาแล้วยันหลับอีกทีนึงอ่ะ โอเคอาจจะ12ชั่วโมงเนาะ สมมติมี24ชั่วโมง12ชั่วโมงถือว่าเยอะเนาะ อันนี้เวลาคุณหลับอ่ะ ก็หลับอาจจะหลับ12แต่ก็น้อยมากนะคนที่หลับ12ถือว่ามีบุญนะ ส่วนใหญ่ก็หลับ10ชั่วโมง8ชั่วโมง6ชั่วโมงแล้วแต่ หมายความว่าเราหลับเนี่ยมันนึกคิดไม่ได้มันมโนไม่ได้ถูกไหมมันถูกระบบของธรรมชาติที่มันดับสัญญาณเราแต่ตื่นมาทุกครั้งเราตื่นมาเพราะความรู้สึกนึกคิด และไอ้ตัวความรู้สึกนึกคิดที่คุณว่ามโนนี่แหละมันคือการสร้างตัวคุณทั้งหมดที่คุณมีคุณเป็นคุณอยู่ได้เพราะไอ้ตัวนี้ทั้งหมดครับเนี่ยมันมโนตรงไหนล่ะ ถูกไหม มันเป็นตั้งต้นนะมันเป็นสารตั้งต้นเป็นกระบวนการขั้นต้นที่มันจะต้องรู้สึกก่อน คุณรู้สึกสิ่งใดอ่ะคุณบ่อยๆคุณจะนึกคิดถึงสิ่งนั้น ใช่ไหมรู้สึกไปนึกคิดถึงสิ่งนั้น คุณนึกคิดสิ่งใดบ่อยๆคุณจะกระทำสิ่งนั้น คุณกระทำสิ่งใดบ่อยๆบ่อยๆคุณจะเป็นสิ่งนั้นเนี่ยนี่มันคือหมายความว่าถ้า ย้อนสอนก็คือ สิ่งที่เราเป็นทั้งหมดณปัจจุบันมาจาก ตั้งต้นก็คือความรู้สึกถูกไหมได้ไหมแบบนี้เห็นไหมมีบังคับด้วยนะ